ธรรมดาแล้ว อย่างนี้นะ ญาติโยมสาธุชนทุกคน คนเราบนโลกใบนี้เกิดมาก็จะมีอยู่ สองประเภท ประเภทแรกก็คือ คนที่ไม่ลืมบุญคุณ ผู้มีพระคุณ ประเภทที่สองคือผู้ที่ลืมพระคุณคน นั่นเอง ซึ่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสว่า ผู้ที่สำนึกบุญคุณต่อผู้มีพระคุณ ชีวิตของผู้นั้น ย่อมไม่ลำบากไม่ตกต่ำ มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป ผู้ที่มี จิตใจที่ลืมพระคุณคน เป็นบุคคลที่ไม่ได้อยู่ใน คุณงามความดีที่พระพุทธเจ้าทรงสอน ไม่ได้อยู่ในศีลในธรรมอย่างแท้จริง จิตใจไม่ได้มีเมตตาอย่างแท้จริง นั่นเอง บุคคลที่ลืมพระคุณคน ให้เราสังเกตดูง่ายๆ ตามหลักของ จิตวิทยาดูว่า มักจะอ้างว่าที่เขาได้ดี ไม่ได้เกี่ยวกับคนนั้น เขาได้ดี เพราะตัวเขาเอง เพราะว่าปีกล้าขาแข็งนั่นเอง ผู้คนที่ไม่ลืมพระคุณคนนั้น มักจะเป็นที่รักของเหล่าเทพ เหล่าเทวดาทั้งหลาย ก็จะเป็นไปประมาณนี้ ส่วนคนที่ลืมพระคุณคนเขาเรียกว่า เป็นคนที่วัวลืมตีน ลืมเท้าตนเอง ประมาณนี้ ดังนั้นเนี่ย คนที่เขาเป็นคนดีอย่างแท้จริง มีศีลมีธรรมอย่างแท้จริงญาติโยม เขาจะไม่ลืมพระคุณของคน อย่างเช่นพระโสดาบัน ผู้เป็น เป็นผู้ที่ได้ดวงตาเห็นธรรมไปแล้วญาติโยม แม้แต่ เขาได้ ฉันน้ำเพียงหนึ่งขัน เขาก็จะไม่ลืมพระคุณของบุคคลคนนั้น ที่ถวายน้ำให้แก่ เขาผู้ที่ได้สำเร็จ ความเป็นพระโสดาบันนั่นเอง มนุษย์เราทุกคนบนโลกใบนี้ ล้วนเกิดมามีอคติด้วยกันทั้งนั้น อคติแปลความหมายว่าอหังการ อหังการหมายถึงถือตัวถือตน ลำเอียงนั่นเอง ประมาณนี้เจริญพร